สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเซียวจับอิดนึ้งนะครับ วันนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ การหาหุ้นนำตลาดนะครับ ว่าเราจะใช้ แนวทางยังไงดีในการหาหุ้นนำตลาดที่มัน วิ่งดีๆนะ พอตลาดวิ่ง พอตลาดบวก สวยๆอ่ะแบบเนี้ยอย่างวันอย่างวันนี้นะ ตลาด คือเซ็ตอ่ะมันวิ่งดีมากเลย เปิดแก็บคาบแล้วก็วอลลุ่มมาสวยแล้วก็ มันคล้ายกับมันจะ ยืนยันขาขึ้นได้แล้วนะ ในเบื้องต้นนะ แต่ว่า มันก็ยังติดนิดนึงตรงที่ระดับแนวต้านนี้ข้ามไม่ได้ แต่ถึงแม้ว่าข้าม ต้านไม่ได้ แต่ว่าหุ้น หลายตัวก็วิ่งดีนะ อย่างเช่น อี เอ นะ อี เอ อุ้ย อี เอ นะ อี เอ นี่ดีด all time high เลยนะ นะฮะ all time high เนี่ย นี่ครับ อย่าง วี จี ไอ ฮะ วี จี ไอ ก็ all time high แบบโหด โหดมากเลย คำถามคือว่า เราจะหาหุ้นแบบนี้ได้ยังไง หาเจอมันก่อนได้ยังไง หรือว่าเข้าในจังหวะที่มัน วิ่ง เอ่อ มันเริ่มต้นวิ่ง ดีๆ แบบแรงๆ ออกตัวแรงๆ ตอนนั้นได้ยังไงนะ จริงๆมันก็ ผมก็ไม่ได้มีสูตรสำเร็จแล้วนะ ผมก็ เอาจากของฝรั่งมาครับ ของ ทาง ส่วนนี้ก็เป็นของ ปู่โอนิล วิลเลียมโอนิลนะ ของสาย สายเจสซี่ลิเวอร์มอร์ แล้วก็ นิโคลัสดาวาสครับ กลุ่มนั้นนะ กลุ่มโมเมนตัมตั้งแต่ในอดีต เขาก็ใช้หลักการที่เรียกว่าหุ้นนำตลาดกับหุ้นแข็งกว่าตลาดนะ วิธีการดูนะ ผมจะใช้หลักการแบบนี้คือ จะดู ลักษณะของเซตอะครับ เป็นหลักเลย เซตนะ ดูทรงเซตก่อน นี่ฮะ คือ ถ้าเซตมัน มันเป็นขาลงตอนนี้ผมผมมองว่ามันเป็นขาลงอยู่นะ เพราะว่าดูสิครับมันเนี่ย เนี่ย ผมไม่ดูภาพใหญ่นะ เห็นไหมครับ นี่ตรงนี้ ฮะยังเป็นขาลงอยู่ใช่ไหมครับ ราคายังไม่สามารถทำจุดสูงสุดใหม่ได้เลย ในรอบปีหนึ่งยังไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ยอันนี้เดือนไหนอันนี้เดือน เดือนเก้าเนาะยี่สิบแปดเดือนเก้าสูงสุดในรอบปียังไม่ได้เลยใช่ไหม ผมใช้หลักการเทียบง่ายๆเลยว่า ถ้าหุ้นตัวไหนที่มันทำ ห้าสิบสอง week high ได้นะ จุดสูงสุดใหม่ในรอบปีได้นะตัวนั้นนะนำตลาดอันดับหนึ่งนะมันมีวิธีการมากมายนะเดี๋ยวผมให้แนะนำดูให้ แนะนำให้ท่านดูหลายๆแนวแล้วกันอันดับแรกเลยนะ ถ้าเซ็ตไม่สามารถทำจุดสูงสุดใหม่ได้ในรอบปีหรือ ห้าสิบสอง week high เนี่ยผมก็จะ search ว่าหุ้นตัวไหนที่มัน ทำ ห้าสิบสอง week high ได้ด้วยการเนี่ยสแกนครับ ตอนนี้ผมใช้ของ S Pen นะ S Pen เขาก็มี มีเมนูสแกนครับเนี่ยนะผมไม่ดูตรงไหนไม่รู้ นี่ครับ price reach อ่าห้าสิบสอง week high หรือ low นี่นะเนี่ย มันก็จะมีลักษณะนี้ท่านก็ นี่ครับ สแกนแบบนี้นะ หมอเนี่ยก่อน นี่นะ ท่านก็ run screen ไปครับและหุ้นพวกนี้นะครับที่เป็นหุ้นแข็งกว่าตลาดครับเนี่ย พวกนี้นะ ท่านก็ลองเปิดกราฟดูก็ได้คือ หุ้นที่ติด list ก็ใช่ว่ามันจะเป็นหุ้นที่น่าซื้อเสมอไปนะบอกไว้ก่อน หุ้นที่สแกนเนี่ยที่ ที่ท่านบางคนก็จะไปซื้อสูตรสแกนมาแล้วก็ คิดว่าหุ้นทุกตัวแล้วมัน มันมันใช่หมดจริงๆเป็นไปไม่ได้ครับท่านต้องไปทำการบ้านเองนะว่ามัน ทรงนั้นมันมีจุดเข้าซื้อที่ท่านคิดว่าท่านปลอดภัยหรือเปล่าด้วยอย่างเช่นอ่ะผมดูบีกริมนะ แบบนี้ก็ข้ามฐานมาแล้วครับฐานฐานคืออะไรครับฐานก็คือการเนี่ย ราคาวิ่งไปชนแนวต้านแล้วมันไม่ผ่านสักทีครับ จนถึงวันหนึ่งมันก็ทะลุได้ครับเนี่ย ท่านต้องซื้อตอนที่ราคามันทะลุได้แบบนี้ครับ ซื้อวันนี้ฮะเนี่ยซื้อวันนี้เลยเนี่ยที่ราคามันข้าม กรอบสามสิบสองขึ้นไปได้ครับ เปิดมาแล้ว เปิดมาสามสิบสองท่านอาจจะซื้อที่ สามสิบสองจุดสองห้า สามสิบสองจุดห้า อะไรประมาณนี้ซื้อได้อยู่นะ หรือไม่ก็ฐานแบบนี้ประเภทนี้เนี่ย cup with handle มันเนี่ยฮะเนี่ย cup handle เนี่ยท่านซื้อที่ ราคาข้ามสามสิบบาทครับแบบเนี้ยเรียกว่าจุดซื้อที่ดีนะสำหรับผมนะ ผมจะไม่ตามแบบ ราคาวิ่งแบบ วี จี ไอ นะ วี จี ไอ เนี่ยนะ เนี่ยผมจะไม่ตามแบบนี้เพราะว่ามันไม่มีฐานราคาที่ผมรู้จักเลย คือยกเว้นว่าตรงเนี้ยเออมันข้ามได้โอเคกับเล่นได้ วี จี ไอ ก็เช่นกันครับ วี จี ไอ นะ เห็นไหมฮะ เนี่ย ราคาอ่ะไม่เป็นไร ราคาทำ ห้าสอง week high ตรงนี้ฮะเนี่ยตรงนี้ก็ก็ซื้อตรงนี้ได้ บี ที เอส ครับ บี ที เอส นี่ฮะ เห็นไหมครับหุ้นพวกเนี้ย เอาชนะตลาดได้อย่างงดงามเลย แต่ประเด็นคือจุดซื้อมัน หาไม่ค่อยได้เท่านั้นเองตรงเนี้ยคือถ้าท่านซื้อ breakout ก็ไม่ได้ หุ้นทรงนี้นะที่วิ่งเขย่านี่นะ breakout ไม่ได้ตังค์ครับ ซื้อไปสุขภาพจิตเสีย มากกว่าที่จะได้กำไรนะมีความสุขนะท่านต้องซื้อช่วงที่มันย่อครับเนี่ยทรง คือพยายามดูนิสัยมันนะนิสัยหุ้นนะเนี่ย มันขึ้นมาย่อแล้วท่านท่านลอง ขีดเส้นดูก็ได้ครับ เนี่ย breakout ถ้าท่านซื้อ ท่านลองจินตนาการตัวเองว่าท่านซื้อ breakout แล้วเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย ท่านได้ตังค์ไม่ได้ตังค์ครับดูต่อไปครับท่านลองดูนะหุ้นตัวไหนมัน มันจะซื้อแบบ breakout ได้หรือเปล่านะเนี่ย อันนี้ได้อันนี้ได้ตังค์แต่ว่าต่อมาเนี่ย เนี่ย เปอร์เซ็นต์แบบนี้ฮะ เนี่ย เนี่ยฮะไม่ได้ตังค์ครับ ส่วนใหญ่แล้วมักจะไม่ได้ตังค์นะ ถ้าท่านเช็คแล้วมันซื้อแบบ breakout ไม่ค่อยได้ตังค์นั่นก็รอย่อครับรอตอนย่อเนี่ยรอ แบบเนี้ย รอแบบเนี้ย รอตรงที่ราคามันลงมาย่อที่เส้นค่าเฉลี่ยครับหาที่มีนัยยะสำคัญนะตัวนี้ก็เป็น เส้นสี สีน้ำสีฟ้านะเนี่ยอันนี้ก็ซื้อตอนนี้เอา เนี่ยซื้อตอนย่อนี่เอาครับ ซื้อวันนี้ได้ตังค์ครับเพราะว่าท่านจะสบายใจกว่า เนี่ยหุ้นประเภทนี้นะหุ้นที่มีลักษณะการทำราคาแบบ เนี่ย ราคาแบบเขย่าขึ้นเขย่าขึ้นเขย่าขึ้นเขย่านี่นะ เบรกเอาไม่ได้ตังค์ ท่านต้องปรับวิธีการนะคือพยายามหาแวท พยายามพัฒนาทักษะในการซื้อให้ได้สักสองอย่างคือซื้อตอน เบรกเอาก็ซื้อตอนย่อแล้วก็ท่านก็ แบ่งแยกไปว่า ทรงแบบไหนที่ซื้อตอนเบรกเอาได้ทรงแบบไหนที่ซื้อตอนย่อได้ท่านต้องดูดูมันซึ่งผมแนะนำนะเนี่ย ถ้าวิ่งเขย่าไว้นี้นะ เขย่าขึ้นเขย่าลงเนี่ยซื้อตอนเส้นค่าเฉลี่ย ย่อมาเส้นค่าเฉลี่ยได้ตังค์ อี เอ อี เอ เมื่อกี้ดูแล้วเนาะ อี เอ นี่ ผมว่าสวยนะจุดซื้อที่ดีก็เป็นตรงนี้ราคาข้ามได้เนี่ยนี่ แบบนี้ซื้อตอนเบรกเอาได้ครับเพราะว่าราคามัน มันไม่เขย่าแรงแล้วก็มันเพิ่งขึ้นแบบนี้นะได้ นี่ดี E A S T W นะฮะ อันนี้ก็เบรกเอาได้นะผมเคยดูนะ นะครับข้ามได้ พอข้ามได้แล้วยัง ยังเปิดโอกาสให้เราเข้ารอเข้าแล้วเนี่ย ย่อให้รอเข้าอีกครั้งหนึ่งนะ ก็ถือว่าจังหวะที่ดีเนี่ยแบบนี้นะครับคือราคามันชนแนวต้านแล้วก็ไม่ผ่านถึงวันหนึ่งมันดีดข้ามข้างก็ซื้อไปครับ แบบนี้นะ เอฟ ที อาร์ นี่ครับเห็นไหมครับหุ้นที่ทำ all time เอ้ยหุ้นที่ทำ ห้าสิบสอง week high นี่มัน มันยังไงซะมันก็เป็นหุ้นที่นำตลาดครับทรงมันส่วนใหญ่เป็นเงี้ยคือมันยกเป็นขาขึ้นแล้วก็ ราคามัน วิ่งสวยครับตัวเนี้ยอย่าง เอฟ ที อาร์ อี ไอ ที นี่ก็เนี่ย เด้งที่เส้นสิบวันขึ้นไปครับสวยครับ แต่จังหวะซื้อก็ยังไม่มีนะอาจจะต้องลองเนี่ยเนี่ยข้ามระดับนี้ได้ว่ามันชนหนึ่ง สอง สามครั้งไม่ผ่านแล้วก็ วัดดูครับ Impact นะ Impact ไปแล้ว สวยไหมฮะสวยนะนี่ข้ามไป จังหวะเก่าก็เนี่ยราคาข้ามได้ เห็นไหมส่งวันนี้ก็ซื้อเบรกเอาไม่ได้ละ มันมีการสะสมสะสมข้ามไปได้แล้วก็ย่อลงมา ให้ตกใจกว่านี้อีกรอบอีกรอบหนึ่งนะ การซื้อที่เส้นค่าเฉลี่ยจึงเนี่ยใช้ได้เลยนะ ซึ่งมันก็เสี่ยงนะตอนเนี้ยวันเนี้ยเป็นจังหวะที่เขา เขาจอดรถนะครับให้เราขึ้นนะแต่เราก็ไม่กล้าขึ้น <laughs> ผมก็ไม่กล้าขึ้นนะ คือตอนที่ราคามันยังไม่เฉลยอ่ะท่านนึกออกปะ มันลงแดงๆมาเงี้ยเราอ่ะจบรอบปะวะวอลลุ่มมาเนี่ย แต่อีกวันมันดีดกลับเลยอ๋อรู้แล้ว มันเด้งที่เส้น ห้าสิบวันไง ตลาดเฉลยค่อยรู้ว่าค่อยค่อยรู้งี้นะก็ ก็ถือว่าเราพลาดไปสองแบบนี้ก็จำไว้ว่าต่อไปเจอเนี่ยก็ต้องต้องลองเล่นดูเพราะว่า ถ้าซื้อที่ตรงนี้ได้นะยี่สิบบาทนะตอนนี้ก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว อินทัชฮะอินทัชไปไกลเลยฮะ อินทัช หุ้นปันผลดีนะตัวนี้ วิ่งไปแล้วฮะจังหวะซื้อไม่มีเลยฮะเนี่ยฮะ แม็ก แม็กเป็นลักษณะของหุ้นที่ถึงแม้จะติด ห้าสิบสอง week high นะแต่ว่าดูทรงราคามันไม่ใช่ครับนี่ฮะ นี่คือลักษณะหนึ่งของ ของ error ของ noise ที่มันมามาจากการสแกนหุ้นนะ ท่านจะต้อง ไล่เปิดกราฟดูมันมันเสียเวลาไม่มากครับพวกนี้ ทำไปเถอะ Select เนี่ยเซลิก เซลิกก็เนี่ยราคาทำจุดสูงสุดใหม่ได้อย่างต่อเนื่องเห็นไหมครับนี่เป็นขาขึ้น แต่ก็ค่อนข้างทุลักทุเลนะผมแนะนำนะทรงเห็นไหมครับ ทรงเซลิกถ้าท่านดูนิสัยมันนะ มันขึ้นแบบเขย่าอะครับดังนั้นซื้อตอนที่ราคามันย่อลงมาเส้นค่าเฉลี่ยนี่ปลอดภัยกว่าเยอะเลยครับเนี่ยเซลิกเป็นอีกแบบหนึ่งที่ ที่ ที่เป็นตัวอย่างของหุ้นที่ซื้อซื้อแบบย่อดีกว่าซื้อตอน breakout นะ ถ้าท่าน breakout เนี่ยซื้อเนี่ยปั๊บนั่นไงเขย่ามาให้ นี่ละ เอาอีกอ่าเขย่าอีกแล้วเห็นไหมครับ แบบเนี้ยไม่ได้ตังค์อ่ะถ้าท่านซื้อ breakout แล้วท่านใจร้อนเนี่ยนะ วอดวายครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวขายเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวขายนะตกใจนะ ก็ต้องเนี่ยซื้อตอนเนี้ยซื้อตอนที่ราคาย่อลงมาที่เส้นยี่สิบวันเนี่ยสีฟ้ายี่สิบวันนะ เอส ไอ เอส บี ครับ โอ้โหอันนี้สวยมากเลยปี ข้ามได้ครับเห็นไหมครับ อืมเนี่ยสวยเลย นี่คือประโยชน์ของการ สแกนหุ้นนำตลาดนะเพราะว่าเวลา เวลาตลาดมันดีดดีๆนี่หุ้นนำตลาดดีดสวนดีดนำเลยฮะดีดนำแล้วก็กำไรงามมีความสุขในการถือฮะ เอส ที พี ไอ นะ ที พี ไอ ไปแล้วฮะ ไปไปยัง นะขอดูนิดนึง อ่าเคลียร์เคลียร์ new high ครับ เอส ที พี ไอ ก็เด้งได้เส้นสิบวันนะเห็นไหมครับ พวกเนี้ย คือหุ้นที่มีโมเมนตัมดีๆนะสิบวันนี่เอาอยู่นะ ท่านต้องต้องต้องสแกนแล้วก็เนี่ย ดูหุ้นนี่แหละ ห้าสิบสอง week high เนี่ย แล้วก็ดูว่าตัวไหนที่มัน เนี่ย ไหนที่มันข้าม ย่อมาชนเด้งที่เส้นสิบวันท่านก็รอซื้อตรงนี้ breakout ไปได้ครับเนี่ยนี่ก็ได้ ทรงแบบนี้ ผมเปรียบเทียบดูนะแบบนี้ซื้อ breakout ได้แต่แบบเนี้ยแบบเมื่อกี้ มันต่างกันตรงไหนซิลิกนะซิลิก เส้นค่าเฉลี่ยมันนัวเนียฮะ <laughs> เส้นนัวเนียนะผมดูตรงนี้นะเส้นค่าเฉลี่ยนัวเนีย เป็นสิบวันตัดยี่สิบวันแล้วรู้วุ่นวายหมดเนี่ยแบบเนี้ย สังเกตนะ ดู บี ที เอส นะ นะโนเนียฮะโนเนียกับเส้น เส้นยี่สิบวันไปไหนมันคือมันแบบเนี้ยซื้อแบบย่อดีกว่าแต่ถ้าท่านดูเมื่อกี้นะ ดู เอส ที พี ไอ นะ เส้นค่าเฉลี่ยมันเนี่ยมันไม่ตัดกันกับมันแบบ มันทิ้งห่างกันแบบเนี้ยซื้อ breakout ได้ นะสังเกตให้ดีนะจำจำไว้นะ ที เอ อี ที เอ อี เนี่ยฮะมันโนเนียกับเส้นค่าเฉลี่ยก็ก็ท่านซื้อ breakout นี่ไม่ได้ตังค์เนี่ย แต่ถ้าท่านซื้อรอซื้อตอนย่อแบบเนี้ยโซนที่ราคาเนี่ย นะฮะ ก็ได้ตังค์นะราคาข้ามไม่ได้ท่านก็เนี่ยแต่แต่ว่าเห็นไหมฮะ นิสัยมันใหม่ละ มันลงมาย่อที่เส้นสิบวันดีนะที่ดีดไป ก็ภาวนาว่ามันจะข้ามกันได้นะอันนี้อันนี้ยังข้ามไม่ได้อ๋อข้ามได้แล้ว แต่ข้ามไฮนี่ยังไม่ได้ ก็เราดูต่อไปว่าถ้าตลาดดีก็น่าจะวิ่งไปต่อได้อีกนะ ที เอ อี เป็นไงอ๋อ ที เอ มาแล้วตัวเดิมนี่หว่า T Prime เห็นไหมฮะหุ้นที่วิ่งดีๆจะเป็นอย่างนี้ เส้นค่าเฉลี่ยถ้าเป็นมันถ้ามันฉีกทางห่างจากกันนะซื้อ breakout ได้ครับเพราะว่า โมเมนตัมมันสูงมากโมเมนตัมมันแรงที่สุดแล้ว วี จี ไอ นะ วี จี ไอ วะเนี่ย ถ้ามันเป็นแบบนี้นะซื้อ breakout ได้เนี่ยช่วงนี้ อาจจะทุเรศหน่อยนะวันวันนั้นที่มันย่อลงมาซื้อตอนนี้ไปแล้วก็ ดีดกลับเพราะนั้นย่อลงมาให้ตกใจแต่มันก็สามารถที่จะปิดสูงได้ก็โอเคอยู่พอไหว จริง วี จี ไอ เนี่ยนะ จังหวะเนี้ย จึงจังหวะ จังหวะนี้ฮะตั้งแต่ตอนนี้กับตอนนี้ ท่านต้องมีฮะต้องมีอะไรตอนนี้แหละ ก็มีคนเขาถามว่า ถามวันนี้นะว่าซื้อที่ระดับราคานี้ทันไหมผมผมบอกว่าไม่ทันละฮะ ก็อย่าไปจริงจังมากครับหุ้นตัวไหนก็ตามที่ว่าเราไม่ทัน เราเพิ่งเห็นหรือว่าเราเห็นจังหวะซื้อไม่ได้ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับนี่คือ นี่คือความเชื่อแรกที่ท่านต้อง บอกตัวเองให้ได้นะว่า คือตลาดหุ้นมันให้โอกาสเรามาเสมอครับ ให้โอกาสทุกวันเลย เราอย่าไปได้แบบประมาณว่า กลัวตกรถเห็นหุ้นดี เห็นหุ้นที่เราคิดว่าพื้นฐานดีนะคือดู คือดูกราฟไอ้ดูดูดูงบอะไรแล้วสุดยอด พี อี อะไรดีทุกอย่างแต่ว่า ปัญหาคือราคาวิ่งไปแล้ว เราซื้อไม่ทันเนี่ย ก็ข้ามไปครับอย่าคิดว่าหุ้นในตลาดมันมีมีดีตัวเดียวนะมันมีมากมายเลย ถ้าท่านสแกนหุ้นเป็นนะท่านหาจุดซื้อได้นะ ไม่ว่าจะเป็น breakout หรือไม่ก็ buy on dip นะผมว่ามีหุ้นเล่นมากมายเลย ที่สำคัญคือ เมื่อกี้คืออย่ากลัวตกรถใช่ไหม ตกรถไปช่างมันมีหุ้นดีให้เราเล่นเยอะเชื่อแบบนี้บอกตัวเองเนี่ยต่อมาคือ ท่านต้อง มีการพัฒนาทักษะในการ ซื้อหลายๆแบบไม่ว่าจะเป็นซื้อตอน breakout ฐานราคาแบบไหนที่ ที่มันน่าเชื่อถือและซื้อแล้วมันได้ตังค์ท่านต้องลองลองไปหลายๆเรื่อยๆครับลองไปหลายๆแบบนะ ทั้งซื้อ breakout ทั้งซื้อตอนย่อมีมีไว้สัก อย่างน้อยสักสามหรือสี่ สี่แบบครับที่เราชอบใช้ถนัดแล้วก็ได้ตังค์นะ อีกอย่างคือ อย่าคิดเอากำไรเยอะอันนี้ประเด็นสำคัญเลยนะ ที่ผมเคยติดกับดักเรื่องนี้มานานเลยก็เพราะว่าผมคิดว่า ผมต้องได้หุ้นเด้งไงพอได้หุ้นเด้งปั๊บผมต้องพยายามเลือกหุ้นที่มันสุดยอดอะ ซึ่งบ่อยครั้งแล้ว เราทำการบ้านมาไม่มากพอไงมันก็ ซื้อไม่ทันพอซื้อไม่ทันก็กลัวตกรถ กลัวตกรถแล้วเห็นหุ้นนี้มันดีมากเลยก็ ต้องวิ่งกระโจนเข้าตามโดยที่เรายังไม่เห็น setup ที่มัน ได้เปรียบครับ กลายเป็นว่าไปซื้อที่ดอยครับ เพราะจากนั้นราคามันเขย่ามาท่านก็ ไม่กล้าขายบ้าง กลัว กลัวว่าจะโดนหลอกบ้างกลายเป็นอะไรที่มันแบบ มันมันพันกันมันสร้างปัญหาครับดังนั้น คิดสามอย่างเลยนะหนึ่งคือ อย่ากลัวตกรถตกรถไปช่างมัน มีหุ้นตัวใหม่ให้เราเล่นเสมอสองคือพัฒนาทักษะในการ หาจุดซื้อที่ดี break out ด้วย buy on dip ด้วยสามคือกินกำไรพอเพียงพอครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นี่คือว่าสุดยอดแล้วครับอย่าไปเอาระดับเป็นเด้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ตั้งเป้าที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้มันเป็นสามเท่าของระดับที่เราตัดขาดทุนให้ได้ก่อน นะ ถ้าตัดขาดทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เริ่มล็อกกำไรแล้ว ถ้าท่านคิดแบบนี้นะ ท่านจะมีหุ้นให้เล่นมากมายเลย ใช้การทบต้นเอาดีกว่านะฮะ ก็ เดี๋ยววันนี้ก็คงหยุด แค่ประเด็นนี้ก่อนนะ ห้าสองวิหายเดี๋ยววันต่อไปผมจะ เอาไอเดียในการหาหุ้นนำตลาดมาแชร์กันอีกรอบครับ สวัสดีครับ